โหเจอฟินนะผมเกมนี้ ทีมผมไม่มีตัวหยุดอีกละ
ศัตรูหายไป
เจอบ่อยนะ <laughs> กูเล่นทีไรทีมกูไม่ค่อยมีตัวหยุดเลยพอกูจะเล่นตัวแบบจริงจัง รอบนี้มากับอวตารสีเขียวนะครับผม ชอบเหมือนกัน เอาจริงๆอยากให้ตัวนี้เป็นร่าง EA ด้วยซ้ำไป ไม่ใช่เรากูชอบสีเขียว โยนไป โยนไปครับผม โยนไป ถ้าเราฆ่าคีปได้เราก็ได้มานานะ สำหรับตัวนี้นะผม skill 3นั่นเอง
เรื่องสีจัด
<laughs> ผมว่ามันเริ่มงุนหงิดแล้วนะ เราใช้ skill ไปเรื่อยๆนะ
ยืมแม่ skill ไม่โดน
รับ skill ไม่ค่อยโดนเลยผม
เราจะว่าว
อ๋อเริ่มละเริ่มหงุดหงิดละ ต้นไม้เขาเท่าไหร่ละกินไป2 อันแล้วผม
มาแต่กาหา
<laughs> หัวเสียไอ้สัตว์
ศัตรูหายไป
หัวเสียเลยมึง บนบนบน ฮัลโหล
อ่า
เนี่ยมียืนบนตัวหนึ่งอะตัวอะไรไม่รู้อะ
โนแม
เอาได้เนี่ยเฮีย
แรกรอ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าจะใช้ skill ดึงกับผม เรียบร้อยครับ smackdown ไปด้วยจังหวะนี้ ทำดีทำต่อไปเพื่อน เพื่อนผมเองนะดีโว สังเกตนะผมจะมีไอ้นี่อยู่เกือบอยู่ทุกคลิปเลยนะ
ครับเดี๋ยวขายบัตรไปค่ะ อ๋อ น้อง
เบานะ skill หนึ่งเอาจริงๆก็เบาพอสมควรนะครับ แต่มันจะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ไปเพื่อเพิ่ม stack นั่นเองทำให้ skill 2แรงขึ้นนะครับผม บนได้ไหม เนี่ยเอโรเนียเนี่ยเอโรเนีย เขาเอากับผมปะเนี่ย
เฮ้ยมือซี่ได้ตัวเดียวเลยเหรอแล้วก็เฉย
โอ้โห
ไม่เอาตัวแมสล่ะหวานก็มีให้เห็น
อิโรเนียมันบางอยู่ไงเมื่อกี้โทษ
The enemy is advancing.
ต้อง sorry หลายๆนะจังหวะนี้ กูบังคับได้ไหมนะชิบหาย เอาได้เปล่า มึงดึงก่อนไหม เอาละครับโชว์ skill อีกแล้ว
มา
<laughs>
เราไม่ต้องตายเมื่อกี้
เฮ้ย 40 40นี่ผลงานมึงใช่ไหมเนี่ย
ด่ากูเลยสัตว์
กูเยี่ย1-0เนี่ยกู1-0
ไม่ใช่หรอกพี่มันด่าผมเมื่อกี้จริงๆผมพยายามเดินบังไม่ให้มันดึง last shot ผมได้นะ เรารู้ไงว่าเรามันกะจากร้านเรา
เดือนแหละเดือนตายแล้ว
แต่รู้
เดินบังแม่งซะเลย
ว่ามันมีไว้ แต่อยู่เดียว
ได้อีกหนึ่งครับ แม็กมัด ได้ปะวะ น่าจะได้อีกตัวครับผม มาหนาไม่พอนะ
ศัตรูหายไป
กลับดีกว่าวะเอาชัวร์ครับ
หายหมดนะบนอ่ะ
สกอร์ตอนนี้ 5-4 ตาย 0นะ5 นาที ถือว่าเปิดเกมมาได้สวยนะ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นตัวเนี่ยวิ่งขึ้นมากลางน้ำนะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
อ้าวไม่ขึ้นว่ะ เขาเดินลงไปกลางว่ะ เวล 5ด้วยครับ
ฆ่าอย่างเดียวฆ่าอย่างเดียวมาสนไปแค่ฆ่าไอ้หนู
มาเอาอยากได้จัดไป หนึ่งตัวครับ ดึงมาเพื่อนดึงมา อ๋อมันดึงไปแล้วนี่หว่า
ดึง
โอ้ย
ดึงฟิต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 
3 2 1ดึงดึงไหมดึงดึงดึงจังหวะนี้โอ้โห สวยครับผม โหนี่ นักว่าวเลยเนี่ย เอาป้อมกลางได้ปะเนี่ย รู้สึกว่าทีมกูจะไม่เอาป้อมเลยครับผม อ๋อโอเคโอเค
รอด้วยเร็วเลย
เลนบนก็รู้สึกยิงยาวเอาป้อมกันหน่อยดิ
The enemy is advancing.
ป้อมกันหน่อยครับ เดี๋ยวเอา ชาม เป็นเสื้อวินนะเอามา ลด damage ของเวทนิดหน่อย ว้าบนหน่อยว้าบนหน่อย ลากเป็นโนแมสนะผมที่โดนทีมผมไล่ไปอ้าวดึงจังหวะนี้ไม่โดนนะ เลนกลางจะ ตัวอะไรอ่ะอ๋อลูน กูเอาในป้อมเลยครับผมเฮ้ย เฮ้ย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 อะไร
มานะ
ไอสัตว์ โอ้โหโดนยิงด้วยครับผม
The enemy is advancing.
เย้ยเกือบตายไม่ได้ดูนะเมื่อกี้เฮโดเนียมาจากไหนก็ไม่รู้ กลางเอาได้นะครับผม ชัดเลยชัดเลยไอสัตว์ โคตรจี้เลยไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยไปแอนตี้ตัวปลอมเฉยเลยผม
นี้
โคตรเฟลเลย เฮ้ยไอ้หยิบไม่โดนช่องสักที เอาได้ปะเนี่ย เนี่ยตัวหนีไม่ได้เนี่ย
You fuck the bear, you get slaughtered.
เฮ้ย
Just
อ้าวได้ครับผม
baby.
ในป่าในป่า ไปไหนแล้ววะ โหวิ่งโคตรเร็วเลย มึงพาคลิปมาด้วยทำไมเนี่ย
มาฟาร์มคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมังกี้แจก
เอาตายตัว แรกเหรอ
อีก 5 วิวะ
The enemy is advancing.
มังกี้แจก
ซื้อธรรมดา ไม่ตาย
โอ้โหนี่มันชาโดเบตหรือขนมปังเนี่ยฮะ
Legion SOB.
ทำไมมันนุ่มอย่างนี้
เหี้ยบ่นเหี้ยลาดกูปากมาก
เอาดีเอาดีเอาดี มาแล้วผม
Your salute to champion.
ยิ้มไปเด้ยิ้มไปเด้
ไอ้ล่อไปหวาน
มันจะมาให้มึงปะล่ะ
เห็นไอ้อ้วนนะไอ้อ้วนไปดิ
<laughs> ดึงมาหน่อยดึงมาหน่อย เหมือนเขาจะไม่มาเดฟเลยนะ เขาน่าจะปล่อยแล้วครับ
The Legion have overrun a Hellborn FOB.
ลากเป็น Shadow Blade เอาไม่ได้ skill ulti ยัง cooldown ไม่เสร็จเลย ช่วยมังกี้หน่อย ไปแล้ว ไปแล้ว
เอา โอ้ยตายโอ้
เฉย
โอ้ยตาย
โดนป้อมตีจะตายเอาผม มาแล้วครับ
ทำไมเพื่อนเป็นงั้นอ่ะ
You got one on my booty.
สุดยอด
ซูมซูมเร็วซูม
อย่าซูมเลย ให้กูได้อิ่มเถอะ
โอ้ยจะมาลัด
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะ <laughs> อะไรนะ แหมความคิดนี่ชัดเจนเลยนะว่าจะมาลาด
เลย
<laughs> แหมพวกมึงนี่ เหมาะกับช anel กูมากเลย มาแล้วผมบวกบวกบวก ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่ถึงว่ะ
แล้วมันผมครับ
รอดไหมเนี่ยกู โอ้โหสุดยอด หารูนก่อน เข้าไม่ถึงตัวนะครับผมเมื่อกี้ อ้าว regeneration เดี๋ยวไปบนดีกว่า
The enemy is advancing.
มันจะมีแผลนะอ้าว เวรกรรม อย่างนี้ก็ได้หรือ อย่างนี้ก็ได้เหรอครับผม อ้าวสแมกดาวสิครับ รออะไรล่ะ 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 เด้งไปดิเด้งไปดิ อ้าว บอดแบนแล้วผม11ตัวแล้ว จะได้อิ่มหรือเปล่า คิดว่าทีมเขาน่าจะมาเดฟบนนะแต่เราไป ลองไปรอดูก่อนนะครับผม เลนล่างเป็น โนแมดที่ไปเดฟแล้ว
The Legion have overrun a Hellborn FOB.
โอ้โหเลนกลางนี่สุดๆไปเลยเว้ย มาแล้ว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  แจมด้วยแจมด้วย
แม่สี่ตัวห้าตัว
ลิงมาลิง
สี่ตัว
อ๋อยังไงวะเนี่ยมึงลากทีมเขาไปไหนแล้ววะเนี่ย หายไปเลยเฮีย โอ้โหมังกี้แสนจะพิ้วนะผม ยังไงวะถ้ากูเข้าไปนี่กูตายแน่เลย อ้าว โหไม่ถึงว่ะ เดี๋ยว
โอ้โห
กูว่าแล้วกูเห็นสีน้ำสีฟ้าๆอะไรไปอยู่ในป้อมเขาวะ เหมือนเขาจะรู้ครับผมดู มันรู้ไหมว่ายืนอยู่ แน่ไอ้สัตว์ เดี๋ยวเราอ้อมหลังดีกว่า มังกี้ไปแล้วครับมังกี้ไปแล้วบวก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวหัวเหี้ย
ไปแล้วผมตีแล้ว
พระ
ไปแล้วได้หนึ่งตัว
วาย
ได้สองตัวครับ อ้อมเร็วผ่านปะวะ skill หน่อย ไม่ได้นะ อีกสองตัวอีกสองตัวชงให้หน่อย
Overrun a Hellborn FOB.
อิ่มซะหน่อยครับผมเพื่อที่เราจะได้ถึงกรอบทองโดยเร็ว โหตาย อาจจะมีตายเนี่ยทำไปเล่นไป
Champion of Newerth.
ไม่ถึงครับ ไม่ถึงอีกแล้ว
You got love on my
อ้าวได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยกูใส่สีที่มึงไม่ทันตาย
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
เนี่ยกูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูเป็นคนเปิด แม่งไม่ปิดปีกูสักที
<laughs> วานก่อน
ฉีดรอร้านแม่งอย่างเดียว
เรียบร้อยครับผม บรรลุแล้วครับผมเกมนี้ไม่ต่ำกว่า 1000 EXP แน่นอนสำหรับกรอบทอง จะได้ถึงกรอบทองแล้วอดใจครับ2 วันก็กรอบทองได้อะไรประมาณนี้ มาดิมาดิสัตว์ Shadow Blade ก็ Shadow Blade เถอะชั่วโมงเนี้ย ถึงเหมือนกันแหละ
The enemy is advancing.
ดึงมาครับผมจินตนาการล้วนๆ
บีก่อนแล้วกัน
เอาไปกลับไปเติมเรื่องครับ รู้สึกเลนบนโนแมสเขาวิ่งไปไหนแล้ววะ โอ้ยไกลเลยอะ หวานไว้ก่อน เอาไงเลนไหนเนี่ยกลางบนล่าง โอ้ยโดนเคาน์เตอร์เต็มๆครับโนแมสตีตีตีเรียบร้อยเสร็จโนแมสไป
อีกแล้ว ตายอีกแล้ว
ถ้าไปเลนล่างก็ เลนล่างก็ได้มั้งมีหวานด้วย เอาไงอะ คิดสิครับคิด สัตว์เอ้ย เพื่อนโดนละ บอยแบบเหมือนกันครับ
อ่า
เอ้าไอ้
อ่า
โอ้ไม่ได้สักตัวเฮีย แม่เอายากเหลือเกิน
เอา
มาเรือเต็มหลอดก็มา
ปล่อยไม่ได้แล้วกูดาว
เหี้ย แดนหลบฟินซูมนะจังหวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
กลัวอยู่ตัวเดียวเลยเฮียฟินซูม
กูจะมันเก็บ
สวยครับ ขึ้นดิขึ้นดิ
โดนคิวตายฮะ
อุ้ย ชัดเลย
หวานแล้ว
ยัง โอ้ย
เดี๋ยวรีเลือดให้มามามา
กลับด่วนกลับด่วน
ป้า
เฮ้ยอย่าเพิ่งคอนนะเว้ย ใจเย็น
อ่ะ
สกอร์ตอนนี้ 57ตาย 0นะครับผม
ไม่บอก
assist ไป10ตัวนะ
โอ้ของนานแล้ว
ดูก่อนอย่าเพิ่งคอนใจเย็น ขอให้สุดขอให้สุดเอา EXP เยอะ เห็นเขาเล่นกันวันสองวันวันยังไม่ถึง2วันเลยครับตอนออกใหม่อ่ะแม่งขอบทองได้ไงกูก็งงเลย ผมนี่เห็นแล้วเพลียเลยอยากได้บ้าง เอาอะไรไว้บิงโบเลยฮะบิงโบไปเลยครับ
ไม่ใช่เหรอเข้าไปห้าตาย
ดวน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  เอาของเล่นไปเรื่อยเปื่อยแล้วกูตอนนี้นะ เอาแล้วมาแล้วกูจะถึงแล้วเนี่ย นิดเดียวนิดเดียว
โอ้ยน้องแม่ตีอย่างแรงอ่ะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เอาดิเอาดิ
ถึงแล้ว
ก็คืนเนี่ย
ไปไหนล่ะโนแมด ไปไหนล่ะครับ
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซัลโวนี่คงถึงไม่ไกลอ่ะ
สวย ป้อมดิป้อมดิ
เดี๋ยวตาย
อ้าว จบว่ะ
โอ้ยเหี้ยไม่ให้กูคิวนะ
สกอร์ค่า19ตาย0นะครับผม assist ไป11ตัวนะ
หัวร้อนเลยไม่ได้คิว
<laughs> สวยนะผมว่าอวตารสีเขียว ส่วนตัวชอบสีเขียวมากกว่าตัว diamond นะ
The Hellborn barracks are liquidated.
ก็อยาก ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม